หล่อนไม่อยู่บ้านไปอยู่น่าน recap 3ที่พักน่านรอบล่าสุด 3 ที่พัก 3 สไตล์สวยเก๋เลือกมาให้แล้ว มีที่ไหนบ้างตามมาเลย <laughs> ที่พักแรกในเมืองน่านเห็นแล้วอึ้งแบบนี้เลยนะคะ เพราะมันน่ารักมาก ที่นี่บ้านเรียวชิน บ้านพักสไตล์ญี่ปุ่นยี้ใจเรียวกังเอยไดสุดๆ ตกแต่งได้บรรยากาศญี่ปุ่นจริงๆอ่ะที่เนี่ยเราห้องน้ำในตัว มินิบงมินิบาร์มีให้ครบ ราคาคืนละประมาณ 2,500 บาทนะคะ ที่นี่อยู่ในเมืองน่านทางไปพระธาตุเขาน้อยนะคะน้ำไม่ท่วมด้วย แล้วอาหารเช้าที่เนี่ยเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะกระซิบว่ารสชาติดีมากๆจ้ะอีกหนึ่งที่พักบรรยากาศดีให้ feel นอนริมนา แต่ว่าอยู่ในเมืองน่านอีกแล้วค่ะอยู่ใกล้สนามบินมาก ที่นี่บ้านนากลางโต้งรอบนี้ฉันนอนที่บ้านก้อนหินค่ะ จะเป็นบ้านสองชั้นแบบนี้ข้างล่างเป็นห้องนั่งเล่น ข้างบนเป็นห้องนอนมีหนึ่งเตียงแบบนี้ ห้องน้ำในตัว มี bathtub วิวนาให้ทำคอนเทนต์ชิลๆแล้วที่นี่นะมีระเบียงแบบนี้ด้วยเลิศช่วงสิงหากันยาตุลาบอกเลยว่านาตรงเนี้ยสวยมาก แล้วดูอาหารเช้าเขาจะเป็นแบบ à la carte บุฟเฟ่จ้ะเสิร์ฟจุกเสิร์ฟอิ่มแล้วที่นี่นะมีคาเฟ่ด้วยไม่ได้นอนก็แวะกันมาได้จ้ะออกนอกเมืองกันไปนิดนึงนะคะ ที่นี่เป็นที่พักเปิดใหม่อำเภอปัวค่ะเวียงปัวฮอลิเดย์เป็นบ้านพักสองชั้นข้างบนเป็นห้องนอนข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้ด้วยนะเข้าพักที่นี่มื้อเช้าไม่มีให้ แต่ว่ามีชาบูมื้อเย็นให้แบบนี้เลยอร่อยมาก ฉันชอบที่นี่มากวิวนามันฮิวใจสุดๆนะ green season แบบนี้เลือกที่พักที่ถูกใจแล้วตามไปเที่ยวกันที่น่านค่ะ